ภารกิจในการจัดระเบียบสังคม และการรักษาความสงบเรียบร้อยภายใน ซึ่งเป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญของกรมการปกครองตามที่กฎหมายได้ให้อำนาจหน้าที่ไว้ ภารกิจการตรวจสถานบริการและสถานประกอบการที่คล้ายสถานบริการก็เป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญของงานด้านความมั่นคงค่ะ โดยการที่ประเทศไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความนิยมที่หลากหลาย ซึ่งสถานบริการก็เป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมจากชาวต่างชาติเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเราปฏิบัติหน้าที่ในการตรวจสถานบริการ เราจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องสื่อสารกับชาวต่างชาติ เพื่อสร้างความเข้าใจและชี้แจงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้ชาวต่างชาติได้รับทราบค่ะโดยวิดีโอชุดนี้จะเป็นการนำเสนอถึงแนวทางการปฏิบัติงานด้านความมั่นคง และการสื่อสารกับชาวต่างชาติ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงทั่วประเทศนำไปใช้เป็นแนวทางในการสื่อสารกับชาวต่างชาติในพื้นที่ค่ะ ในลำดับต่อไปเราจะมาดูวิธีการในการตรวจสอบใบอนุญาตสถานบริการ และเอกสารราชการอื่นๆที่หน่วยงานราชการออกให้ พร้อมทั้งแนวทางการชี้แจงสถานการณ์ให้กับชาวไทยและชาวต่างชาติทราบถึงแนวทางปฏิบัติกันค่ะ
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีเจตเดชอุดมปลัดอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา นะครับ ได้รับเรื่องร้องเรียนมาว่าสถานที่แห่งนี้อาจมีการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติสถานบริการ สองพันห้าร้อยเก้า นะครับ ผมขออนุญาตตรวจสอบใบอนุญาตด้วยครับ เท่าที่ดูตอนนี้ใบอนุญาตถูกต้องนะครับ ผมขอ อนุญาตตรวจสอบบริเวณร้านด้วยนะครับ
สำหรับประเภทสถานบริการสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ที่พระราชบัญญัติสถานบริการ สองห้าศูนย์เก้า ค่ะ ส่วนวันเวลาเปิดปิดสถานบริการแต่ละประเภท สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ที่กฎกระทรวงวันเวลาเปิดปิดสถานบริการ สองห้าสี่เจ็ด ค่ะ หลังจากเจ้าหน้าที่ตรวจดูใบอนุญาตเรียบร้อยแล้ว ให้เจ้าหน้าที่ดูสถานการณ์ต่อไปว่ามีชาวต่างชาติอยู่ในสถานบริการหรือไม่ ซึ่งหากมีชาวต่างชาติอยู่ในสถานบริการ เจ้าหน้าที่จำเป็นต้องอธิบายถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติทราบด้วยค่ะ
Good evening. My name is Acting Sub Lieutenant J. Dithaudom. I serve as an Assistant Chief District Officer at Mueang Chachoengsao District. We are here for the benefits of public safety under the Entertainment Place laws. Could you please show any forms of document that can prove your personal identity, especially your passport? This inspection will not take long. Thank you for your cooperation and enjoy your evening. ถ้าเป็นกรณีที่ปลัดอำเภอหรือพนักงานฝ่ายปกครองไปตรวจสอบนะครับแล้วพบนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับที่มาเที่ยวในสถานบริการหรือสถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการแห่งนั้น ท่านสามารถที่จะใช้คำศัพท์ที่เหมาะสม ก็สามารถที่จะสื่อสารนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้เข้าใจได้ง่ายนะครับขั้นแรกนะครับท่านจะต้องแนะนำชื่อและตำแหน่งของท่านเป็นภาษาอังกฤษให้ชาวต่างชาติรับทราบก่อน ตัวอย่างเช่น My name is Acting Sub Lieutenant J. Dithaudom. I work as an Assistant Chief District Officer at เมืองฉะเชิงเทรา District อันนี้ตัวอย่างที่ผมแนะนำตัวว่านะครับผมว่าที่ร้อยตรีเจดิธาอุดมปลัดอำเภอเมืองฉะเชิงเทราอย่างนี้นะครับลำดับที่สองนะครับท่านจะต้องแจ้งวัตถุประสงค์นะครับของภารกิจ ที่ท่านทำเนี่ยภายใต้กฎหมายของไทยนะครับให้ชาวต่างชาติเข้าใจลำดับที่สามท่านจะต้องแจ้งให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับเตรียมเอกสารที่เขาจำเป็นจะต้องพกติดตัวตามกฎหมายเอาไว้นะครับเพื่อให้ท่านตรวจสอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพาสปอร์ตลำดับที่สี่ก็คือท่านจะต้องแจ้งนะครับขั้นตอนและวิธีการในการตรวจสอบ รวมถึงระยะเวลาถ้าเป็นไปได้ให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติรับทราบว่าจะมีการตรวจสอบอะไรบ้าง และใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ ทั้งหมดนี้เมื่อท่านดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอให้ท่านได้ขอบคุณชาวต่างชาติที่ให้ความร่วมมือ ท่านอาจจะใช้คำศัพท์ง่ายๆ อย่างเช่น thank you for your cooperation ให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยเขาได้รู้สึกเขาอุ่นใจในการที่มาเที่ยวในเมืองไทย แล้วก็มาในสถานบันเทิงที่เจ้าหน้าที่ผู้บังคับใช้กฎหมายเนี่ย มาดำเนินการตรวจสอบนะครับเขาก็จะได้มีความรู้สึกปลอดภัย แล้วก็เป็นการแสดงภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทยเราครับ
บางครั้งการตรวจสอบสถานบริการหรือสถานประกอบการที่คล้ายสถานบริการในจังหวัดท่องเที่ยวหรืออำเภอท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอยู่เนี่ยนะครับทางพนักงานฝ่ายปกครองเราก็ควรที่จะต้องศึกษาสามารถที่จะสื่อสารภาษาอังกฤษเนี่ยครับพื้นฐานเพื่อที่จะสื่อสารกับชาวต่างชาติที่อยู่ในสถานบริการนั้น ประโยคพื้นฐานบางอย่างนะฮะที่ที่เราควรจะต้องสื่อสารกับเขาเนี่ยเมื่อขึ้นเวทีนะครับหรือเมื่อ ไปคอนแทคกับเขาที่โต๊ะนะครับเบื้องต้นก่อนเราจะต้องแสดงตัวนะครับแสดงตัวว่าเราเป็นใครนะครับเป็นเจ้าหน้าที่อะไรแล้วมาทำอะไรนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือเขานะครับว่าขอให้อยู่กับในความสงบแล้วก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่
การรักษาความสงบเรียบร้อย อย่างการตรวจสถานบริการ หรือสถานประกอบการคล้ายสถานบริการ ก็เป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญของกรมการปกครอง และเป็นหนึ่งในงานบริการของกรมการปกครองเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วการปฏิบัติหน้าที่จึงต้องดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด เพื่อไม่ให้กระทบสิทธิทั้งผู้ประกอบการและผู้มาใช้บริการค่ะ อีกทั้งยังต้องสามารถให้บริการได้ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่น และให้เกิดความสงบเรียบร้อยในสังคมค่ะ